ห้างเงียบมากร้านดังปิดตัวไปหมดเลย เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไปเดินห้างแถวบ้าน แล้วก็ต้องประหลาดใจครับ จะไปซื้อหนังสือซะหน่อย ปรากฏว่าเฮ้ยร้านนั้นมันหายไปแล้ว แล้วพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็มาบ่นให้ผมฟังว่าเศรษฐกิจมันแย่เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้ว คุณอาจจะคิดว่าคนเนี่ยหันไปซื้อในออนไลน์มากขึ้นหรือเปล่า ผมเองก็คิดแบบนั้นจนกระทั่งผมได้คุยกับนักเรียนที่ทำร้านออนไลน์หลายเจ้ามากๆเลย คุณโจตอนนี้ออนไลน์ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ ค่าโฆษณาก็แพงขึ้นแข่งขันกันเลือดตาแทบกระเด็นพอได้ฟังแบบนี้ผมก็เลยเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ช่องทางการขายหรือว่ามันอยู่ที่อย่างอื่นกันแน่ ผมเลยตั้งคำถามกับตัวเอง เราจะทำยังไงให้เราสามารถเนี่ยยืนหยัดแล้วก็เอาชีวิตรอดท่ามกลางมรสุมแบบนี้ได้ มีพี่ๆหลายคนที่เก่งกว่าผมนะฮะในด้านการตลาดการทำธุรกิจเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้คุยกัน แล้วผมค้นพบ keyword หลักอันนึงเลยก็คือ หาข้อได้เปรียบที่คนอื่นลอกเลียนไม่ได้ เช่น สมมุติเราทำร้านอาหารเนี่ยเราต้องมีสูตรลับเฉพาะตัวอะไรบางอย่าง น้ำซุปสูตรเด็ด ลูกชิ้นที่ทำเองจากสูตรที่สืบทอดกันมา 20 ปี หรือถ้าคุณขายในออนไลน์ร้านของคุณมีบริการส่งเร็ว 1-2 ชั่วโมงถึงเลย สุดท้ายถ้าคุณอยากจะอยู่รอดในยุคนี้คำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าขายในออนไลน์หรือออฟไลน์ดีกว่ากันแล้ว ผมคิดว่านะตอนนี้มันต้องทำทั้งคู่ แต่คุณต้องตอบตัวเองเพิ่มให้ได้ว่า 1. คุณมีอะไรที่แตกต่างจากคู่แข่งอย่างชัดเจน 2. จุดแข็งที่ใครก็เลียนแบบคุณได้ยากเนี่ยคืออะไร 3. เหตุผลที่ทำไมลูกค้าต้องเลือกคุณ และเมื่อคุณหาข้อได้เปรียบที่แท้จริงนี้เจอ ไม่ว่าตลาดจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ผมเชื่อว่าคุณจะยังคงมีจุดยืนอยู่เสมอ แม้มันจะไม่ง่ายก็ตามเนาะ